ซื้อ 48 มันออก 84 โอ้ย คันตดก่อนเยี่ยวนี่ถืกได้เด้ อันนี้เยี่ยวก่อนตด โอ้ย ห่านี่นี่ มื้อแลงนี่เลขสิออกจั่งใดเนาะแม่เนาะ โอ้ย มาฮอดไสเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย มาเด้เฮือนไผเด้บัดนี้ เอ้า คือบ่เคยเห็นมาก่อนมะ ไปไสเด้ ถามแน่ ทางไปทางใดนี่ ความพันบ่จักนี่ โอ้ ห่าเอ้ย
กะทางไปทางนี่แหละ
ว้าย ซ่างว่าแต่บัดนี้ ผีอีสังมาเว้าแนวนี้เบิ่ง บ่ มื้อแลงหั่นเลขสิออกหยังมา ข่อยอยากถืกเลข
เจ้าอยากถืกเลขบ่ อยากรวยบ่
อยากรวย
ข่อยสิบอก
เลขหยัง
เลขงัวกับเลขขี้เกียมสองโต
เลขงัวกับเลขขี้เกียมบ่ๆ
เด็ด
โอ้ เบิ่ง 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 สิซื้อเด้อ ว่าซั่นเบิ่ง
เลขงัวอ้ายขี้เกียมนำ
เออ คันถืกนี่สิเฮ็ดต้นให้ คันบ่ถืกนี่ ข่อยเข้ามันความฝันข่อยกำปั้นซัดหน้าจะได้ ห่ามึง โอ้ เลขขี้เกียมกับเลขอีสังวะ เลขขี้เกียมกับเลขงัว โอ้ เบิ่ง โอ้ ใช่เนาะ บัดนี้เนาะ เอ้ย ขี้บอกเนาะ เอ้า ไปใส่บัดนี้ โอ้ย ใส่เด้ บัดนี้ใส่เด้เนาะ ขายเลขบ่ ซื้อเลขแน่พ่อค้า
เลขหยัง
เลขขี้เกียมกับเลขงัว
บ่มีเด้อ
บ่มีบ่
บ่
โอ้ย มึงเด้อ มื้อแลงนี่ คันเข้าในความฝันกูสิไปซัดหน้าผากมึงมื้อนี้ มันตั๋วกูอีกเบิ่ง
เจ้าฝันบ่
เออ มันบอกว่าเลขขี้เกียมกับเลขงัว
โอ้ บ่มี บ่มี
เออ มึง จะมันสะสิหามันนี่ โอ้ย สิซื้อเลขงัวกับเลขขี้เกียมก็บ่มี มีผีบ้าก็บอกบ่ตรง คือว่าปวดเยี่ยวเว้ย เยี่ยวบ่อนนี่บ่ มันแล้วไป บ่อนนี่บ่ เยี่ยวก่อน ห่ามึง เยี่ยวออกว่า 4 ตดออกว่า 8 มึงตายกูสิซื้อเลขนี่แหละ กลับคืน กลับคืนบัดนี้ โอ้ย หาพ่อค้าก่อน สิซื้อเลข 48
48 บ่
เออ
48 เนาะ
เอาเลข 48 เอาฮู 100,000 เลย
ฮู 100,000
เออ เอาใส่ใบตัวนี้ก็ได้นี่ นี่ เอาฮู ข้อยมักเจียมแปลกๆ นี่
48 เนาะ
48 48 ฮู 100,000 เลย จะด้วย โอ้ย เบิ่ง เติบหานอนฟังดิ ออกซื้อแล้ว หาเลย สองตัวนี้บัดนี้ นอนคือเก่านี่แหละ เออ เด็กออกซะนี่เบิ่งมื้อนี้ กดฟังเด็กก่อน เบิ่ง เบิ่ง ฟังก่อน เด็กสองยังได้มื้อนี้เนาะ
เลขที่ออกงวดวันที่ 29 เดือน 8 2025 ได้แก่หมายเลข 589784 ซึ่งเป็นเลขนกยูง
โอ้ย ห่าเอ้ย ซื้อ 48 มันออก 84 โอ้ย คันตดก่อนเยี่ยวนี่ถืกได้เด้ อันนี้เยี่ยวก่อนตด โอ้ย ห่านี่นี่